อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือ ความสุขเล็กๆก็คือความสุข โดย วิน เลียววาริณ ตอนที่สอง สามชาติในชาติเดียว อายุเฉลี่ยของมนุษย์เป็นค่าทางสถิติของตัวเลขอายุของชาวโลก คำนวณจากหลายปัจจัย เช่น สถานที่เกิด สิ่งแวดล้อม เพศ อัตราการตาย โรคภัย อายุเฉลี่ยของมนุษย์ ยุคบรอนซ์และยุคเหล็กคือ ยี่สิบหก ปี มนุษย์โบราณต้องเผชิญภัยมากกว่า อาหารมาจากการล่าสัตว์และการเก็บของป่า จึงไม่แน่นอนว่าจะมีกินทุกมื้อ โรคภัยและอันตรายรอบตัวทำให้ยากที่ใครสักคนจะอยู่รอดเป่าเทียนวันเกิด สี่สิบ เล่ม อายุ สามสิบ มนุษย์โบราณเรียกว่าแก่ เรียกคนอายุ สี่สิบ ว่าท่านผู้เฒ่า อายุเฉลี่ยของมนุษย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยผลจากพัฒนาการทางการแพทย์ อาหาร ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายเท่าจนถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ในปัจจุบัน ตัวเลขอายุเฉลี่ยของคนไทยณวันนี้คือหญิง เจ็ดสิบเก้า ชาย เจ็ดสิบเอ็ด เฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ญี่ปุ่นมีตัวเลขอายุเฉลี่ยสูงที่สุดในโลก หญิง แปดสิบเจ็ด ชาย แปดสิบ ขณะที่บางประเทศในแอฟริกา ผู้คนมีอายุเฉลี่ยไม่ถึง ห้าสิบ แต่อายุเฉลี่ยของผู้คนประเทศที่ได้คะแนนต่ำที่สุดในโลก ก็ยังสูงกว่ามนุษย์โบราณมากนัก ถ้าใช้ตัวเลขอายุเฉลี่ยของคนไทยเป็นตัวอย่างคือ เจ็ดสิบห้า ก็แปลว่าเรามีอายุเฉลี่ยสูงกว่ามนุษย์โบราณถึงราวสามเท่า มองอีกมุมหนึ่งคือเราแต่ละคนเกิดมาหนึ่งชาติจะได้อยู่ถึงสามชาติ ซื้อหนึ่งแถมสอง เป็นโปรโมชั่นชีวิตที่คุ้มสุดคุ้ม การสามารถอยู่สามชาติในชาติเดียว แปลว่าเรามีเวลามากกว่าคนสมัยก่อนสามเท่า นับว่าเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิต เพราะเราเป็นมนุษย์สามชีวิต ถ้าเรามองว่าเราได้ชีวิตมาเปล่าๆเพิ่มอีกสองชาติ หรือสองชีวิตเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรเริงร่าลดความกลัวที่จะล้มเหลว ทำการให้เต็มที่ไปเลย เพราะเรามีตั้งสามชีวิต ตามหลักเราก็ควรสามารถทำอะไรให้โลกได้สามเท่า ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ เพราะต่อให้ชาตินี้เราทำไม่สำเร็จ เราก็ยังมีชีวิตอีกตั้งสองชาติรออยู่ และไม่มีข้อแก้ตัวใดๆว่าทำไม่ได้ เพราะถึงผิดพลาดในชาติหนึ่ง ก็ยังมีโอกาสอีกตั้งสองชาติ ทำผิดพลาดไปสองชาติก็ยังมีชาติที่สามรออยู่ ช่างโชคดีจริงที่เกิดในยุคนี้ ชาวโลกมักมีกติกากำหนดว่าเราต้องเรียนหนังสือเมื่ออายุเท่าไหร่ ทำงานเมื่อไหร่ แต่งงานเมื่อใด เกษียณเมื่อไหร่ เมื่อถึงวันเกษียณเราก็หยุดทันที ราวกับมีสวิตช์ตั้งเวลาปิดไว้ กติกานี้บางครั้งทำให้เราใช้ชีวิตได้ไม่เต็มเวลาที่มี เช่น ช่วงเกษียณเมื่ออายุ หกสิบถึงแปดสิบห้า ปีก็ไม่ทำอะไรเลย กลายเป็นเวลาที่สูญเปล่า มีชีวิตก็เหมือนไม่มี หรือพูดได้ว่าจากสามชาติที่ได้รับมาก็เสียไปหนึ่งชาติเปล่าๆ เป็นชาติที่แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย มนุษย์โบราณไม่สามารถเกษียณ ทุกคนต้องทำมาหากิน ล่าสัตว์ ปลูกข้าว วันใดไม่ทำก็อด จึงใช้ชีวิตได้เต็มเวลาอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆ สัตว์โลกทุกชนิดต้องทำมาหากินตลอดชีวิต ไม่มีเกษียณ หยุดหากินเมื่อไหร่ก็หมดแรง หนีสัตว์อื่นไม่ทัน ตกเป็นอาหารของสัตว์อื่น แต่มนุษย์ซึ่งมีสมองใหญ่กว่าสัตว์ จัดระบบระเบียบและสร้างค่านิยมว่า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่สบายสบายไม่ต้องทำงานก็อยู่ได้ ปรัชญานี้ทำให้เราเสียชาติเกิดอยู่เสมอ บางคนเสียแค่ชาติเดียว บางคนเสียสอง บางคนเสียทั้งสามชาติ บางคนเสียชาติเกิดเพราะความไม่รู้ บางคนเสียชาติเกิดทั้งที่รู้ ในมุมมองของจักรวาล ชีวิตเกิดมาโดยบังเอิญ อนุภาครวมตัวกันได้จังหวะ ทำให้สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต อีกสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งไร้ชีวิต และในบรรดาชีวิตแรกเริ่ม เกิดการวิวัฒนาการจนชีวิตหนึ่ง กลายเป็นพืช ชีวิตหนึ่งเป็นสัตว์ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่แยกชีวิตหนึ่งออกเป็นปลา หรือสุนัข ไก่ หมู และอีกชีวิตหนึ่งเป็นคน บางทีการได้เกิดมาเป็นคนหนึ่งชาติก็ถือว่าโชคดีแล้ว เพราะแทนที่เราจะเกิดมาเป็นต้นไม้หรือก้อนหิน เราได้เกิดมาเป็นคน และมิใช่เพียงหนึ่งชาติ เราได้มาถึงสามชาติพร้อมกัน ชีวิตในร่างมนุษย์เป็นโอกาสพิเศษอย่างหนึ่ง เป็นประสบการณ์พิเศษที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถประสบสัมผัสได้ จึงน่าเสียดายหากเราปล่อยให้ชีวิตทั้งชีวิตที่เรามีไหลผ่านไปโดยไม่ทำอะไร และยิ่งน่าเสียดายทบทวีหากปล่อยให้หลุดไปถึงสามชาติ เวลาสามชาติในโลกนี้จะว่ายาวก็ยาว จะว่าสั้นก็สั้น มันยาวพอให้เราทำเรื่องต่างๆมากกว่าที่คิด หากเราจัดการมันเป็น แต่มันก็สั้นเกินกว่าให้ทำอะไรแม้แต่เรื่องเดียว หากเราไม่ลงมือทำ เมื่อนั้นเราก็ทำเรื่องราวได้น้อยกว่ามนุษย์ดึกดำบรรพ์คนหนึ่ง ทั้งที่เราพร้อมกว่า สัตว์หลากหลายชนิดมีชีวิตอยู่บนโลกแค่วันสองวัน แต่ก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้มากมาย เวลามีค่าจึงอาจแปลว่าเราสามารถใช้เวลาทำชีวิตเราให้มีค่า ทำเรื่องมีค่า เราไม่ปล่อยให้น้ำก๊อกไหลทิ้ง เพราะเราไม่อยากจ่ายค่าน้ำเกินใช้จริง เวลาชีวิตก็เช่นกัน ใช้หนึ่งนาทีให้ครบหนึ่งนาที ใช้หนึ่งวันให้ครบหนึ่งวัน ใช้หนึ่งชีวิตให้ครบหนึ่งชีวิต อย่าให้เสียของ มีสองชาติก็ใช้สองชาติ มีสามชาติก็ใช้ทั้งสามชาติ จัดเต็มไปเลย โดยไม่ต้องเกี่ยงตัวเลขอายุเรา เพราะถึงเราจะอายุยืนกว่าคนโบราณสามเท่า แต่สามชีวิตนี้เป็นแค่พริบตาเดียวในเวลาของโลก แวบเดียวมันก็ผ่านพ้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์